สวัสดีครับโซเชียลพอดีตอนนี้อยู่ที่ช็อปความมั่นคง บ้านอยู่นู่นอันนี้ช็อปความมั่นคงจริงๆก็คือบ้านหลังที่สองของผม แอบมากินนี่ อ่ะอุ้ยอะไรอธิบายนี้
หอยทอดครับ หอยทอด
ตั้ม อะไร
หอยทอดครับ
ไม่ใช่งานหนึ่งอะที่คุณของโปรดคุณอะ
อ๋อส้มตำปูปลาร้าครับ
เฮ้ยซาวแท็ก
อันตำบักหุ่งครับ
ตำหุ่ง
ครับปูปลาแดกครับ
ฮะ อร่อยไหม
ไอ้สั่นแหละค่ะ
แซ่บครับแซ่บหลาย
อ่าฮะ
มาเด้อครับ
อ่าฮะ
มาเนี่ยครับ
อันนี้จุ่มอันนี้
ชวนใคร
ชวนใครครับ
จุ่ม อันนี้จุ่มอันนี้จุ่ม
ชวนใครครับ
เรื่องที่จะฝากบอกนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ อะไรวะเมื่อกี้
แรงอ่ะ
ลืมไปละเอาเป็นว่า อ๋อนี่
ไม่ใช่
เดอร์ชี่วีนัส คืออะไร
ล้างถ้วย
เดอร์ชี่คือครีมวีนัสเกี่ยวอะไรกับเดอร์ชี่แล้วเดอร์ชี่วีนัสคืออะไร คอยติดตามนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือ ผม ขอให้ทุกคนกดไลค์ ไม่มีใครกดไลค์ผมเลยอะ จาก5คนตอนนี้เหลือ2คน มีปัญหาอะไรป่ะเนี่ย ผมขอโทษถ้าเกิดผมอาจจะทำตัวไม่เหมาะสมหรืออะไรก็ช่าง เอาเป็นว่าเริ่มต้นกันใหม่เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันวันนี้โทรมมาก บ๊ายบาย